เวลาเราเปิดโซเชียลมีเดียเนี่ยนะครับจะเห็นบ่อยเลย ภาพเพื่อนๆไปปาร์ตี้กันไปเที่ยวกลุ่มใหญ่ ๆ เคยรู้สึกไหมครับว่า เอ๊ะทำไมเราไม่เป็นแบบนั้น หรือว่าการที่เราชอบอยู่เงียบๆคนเดียวเนี่ย มันดูผิดปกติหรือเปล่า เหมือนสังคมจะชอบบอกว่าความสุขคือต้องมีคนเยอะๆล้อมรอบอะครับ
ใช่ค่ะ เป็นภาพจำที่เราเห็นกันบ่อยๆ เนาะ แต่ว่าวันนี้เราอยากจะลองคุยกันในมุมที่อาจจะต่างออกไปนิดนึง คือการหาความสุขโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนเยอะเสมอไปอะค่ะ แล้วก็วิธีเปลี่ยนความรู้สึกโดดเดี่ยวให้เป็นความสงบจากข้างในจริง ๆ
ครับผม งั้นจุดสำคัญแรกเลยคือ ต้องแยกแยะก่อนใช่ไหมครับ ระหว่างคำว่า ความเหงากับความสันโดษสองคำนี้มันต่างกันยังไงนะครับ
ต่างกันเยอะเลยค่ะ คือความเหงาหรือ loneliness เนี่ย มันเป็นความรู้สึกทางลบนะคะ เป็นความรู้สึกเจ็บปวด เหมือนเราขาดการเชื่อมต่อโหยหา ไม่ได้อยากอยู่คนเดียว แต่เหมือนจำใจต้องอยู่ แต่ความสันโดษหรือ solitude เนี่ย มันเป็นการเลือกค่ะ คือเราจงใจใช้เวลาอยู่กับตัวเองอย่างมีความหมาย รู้สึกสงบ พอใจ แล้วก็รู้สึกเต็มอะค่ะ ไม่ใช่รู้สึกขาด
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนกับว่าเราเลือกที่จะใช้เวลากับตัวเองอย่างมีคุณภาพจริง ๆ ไม่ใช่เพราะสถานการณ์มันพาไป
ถูกต้องค่ะ แบบนั้นเลย แล้วเรื่องเนี้ยมันก็โยงกับธรรมชาติของคนด้วยนะ อย่างintrovert กับ extrovert ก็ต่างกัน คนที่เป็น introvert เนี่ย การอยู่คนเดียวมันเหมือนเป็นการชาร์จพลังงานกลับมาใช่ไหมคะ แต่พอไปเข้าสังคมเยอะๆ อาจจะรู้สึกว่าพลังงานหมดไป เพราะฉะนั้นการที่คนคนหนึ่งจะสบายใจกับการอยู่คนเดียวเนี่ย ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยค่ะ มันเป็นธรรมชาติของเขา เป้าหมายวันนี้คือ ไม่ว่าเราจะเป็นแบบไหน ก็อยากให้ลองเปลี่ยนความรู้สึกเหงาที่เราไม่ได้ตั้งใจ ให้เป็นความสันโดษที่เราเลือกเอง แล้วก็มีความสุขกับมันได้
น่าสนใจมากครับ และถ้าสมมติว่าอยากจะเริ่มเดินทางสายนี้ล่ะครับ คือการเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดให้ตัวเองเนี่ย มันพอมีแนวทางไหมครับ ควรเริ่มยังไงดี
มีสิคะ มีแนวทางที่จับต้องได้เลย ลองเริ่มจากอะไรง่าย ๆ ก่อนก็ได้ อย่างแรกนะคะ ลองออกเดทกับตัวเองดูไหมคะ
ออกเดทกับตัวเอง หมายถึงยังไงครับ แบบว่าไปคนเดียวเหรอครับ
ใช่ค่ะ คือทำกิจกรรมที่เราอยากทำนั่นแหละ แต่ทำคนเดียวเลย สมมุติอยากดูหนังเรื่องนี้มาก ก็ซื้อตั๋วเข้าไปดูคนเดียวเลย หรือมีคาเฟ่เปิดใหม่น่าสนใจ ก็ไปนั่งชิลๆคนเดียว การทำแบบนี้มันเหมือนเป็นการฝึกให้สมองเรารู้ว่า เฮ้ย เราสร้างความสุขเองได้นะ ไม่ต้องรอคนอื่นตลอด มันช่วยสร้างความรู้สึกว่าเราพึ่งพาตัวเองได้จริง ๆ ค่ะ
ฟังดูท้าทายเหมือนกันนะครับ แต่ก็น่าลองมากๆ และมีวิธีอื่นอีกไหมครับ นอกจากออกเดทกับตัวเอง
คือลองดำดิ่งไปกับสิ่งที่รักดูค่ะ หมายถึงการหาเวลาจดจ่อกับงานอดิเรก หรืออะไรก็ได้ที่เราสนใจจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นวาดรูป เล่นดนตรีทำอาหาร เรียนภาษา คือการที่เราได้จมอยู่กับสิ่งที่ชอบมาก ๆ จนลืมเวลาไปเลยเนี่ย มันจะเกิดสภาวะที่เรียกว่า flow state ค่ะ ซึ่งมันไม่แค่ให้ความสุขนะ แต่ยังทำให้เรารู้สึกภูมิใจในตัวเองด้วยที่เราทำสิ่งนี้ได้
อ๋อ การมีสมาธิจดจ่อกับอะไรมาก ๆ นี่เอง ที่ทำให้เราลืมความรู้สึกอื่นไปได้เลย แล้ววิธีที่ 3 นะครับ
วิธีที่ 3 คือ สร้างบทสนทนากับตัวเองค่ะ วิธีที่ง่ายและทรงพลังมาก ก็คือการเขียนบันทึก หรือที่เรียกว่า journaling นั่นแหละค่ะ การเขียนมันช่วยให้เราได้เหมือนได้คุยกับตัวเอง ได้จัดระเบียบความคิดที่อาจจะยุ่งยุ่งๆในหัวทำให้เราได้สำรวจความรู้สึก แล้วก็เข้าใจว่าจริง ๆ แล้วเราต้องการอะไรกันแน่ ลึกๆแล้วเนี่ย
การเขียนบันทึกนี่เอง ช่วยเคลียร์ความคิดเข้าใจตัวเองมากขึ้น แล้วข้อสุดท้ายล่ะครับ ดูเหมือน 3 ข้อแรกจะเน้นอยู่กับตัวเองซะส่วนใหญ่
ข้อ 4 คือเชื่อมต่อกับโลกในรูปแบบอื่นค่ะ คือการอยู่คนเดียวอย่างมีความสุขเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราต้องตัดขาดจากโลกไปเลยนะคะ แต่เป็นการเลือกรูปแบบการเชื่อมต่อที่เรารู้สึกสบายใจ อาจจะเป็นการเข้ากลุ่มออนไลน์ที่มีความสนใจเหมือนๆกัน หรือแค่ปฏิสัมพันธ์เล็กๆ น้อยๆในชีวิตประจำวันก็ได้ค่ะ เช่น คุยกับบาริสต้าที่ร้านกาแฟประจำหรือไปเป็นอาสาสมัครในงานที่เราสนใจ เป็นการเชื่อมต่อที่เน้นคุณภาพมากกว่าปริมาณนะคะ
เข้าใจแล้วครับ คือไม่ใช่การปิดตัวเอง แต่เป็นการเลือกวิธีเชื่อมต่อที่เราโอเค แล้วก็มีหมายความกับเราจริง ๆ แล้วการที่เราฝึกฝนเรื่องพวกนี้จนเรา happy ได้ด้วยตัวเองเนี่ย มันส่งผลดีต่อชีวิตในระยะยาวยังไงบ้างครับ
คนอื่นเป็นหลักแล้วเนี่ย การตัดสินใจต่างๆ ในชีวิตมันก็จะเป็นของเราจริงๆ 100%ไม่ต้องคอยกังวลว่าใครจะคิดยังไง หรือกลัวทำให้ใครผิดหวัง อย่างที่สองคือ เราจะเข้าใจตัวเองได้ลึกซึ้งขึ้นมากๆ พอเราใช้เวลาอยู่กับตัวเองเยอะขึ้น เราจะค่อยๆ ค้นพบค่ะว่า อะไรคือความสุขที่แท้จริงของเรา อะไรคือเป้าหมายในชีวิต โดยที่ไม่มีอิทธิพลจากคนอื่นมาปน
แล้วถ้าเกิดในอนาคต เราอยากจะมีแฟน หรือมีเพื่อนสนิทมากๆล่ะครับ การที่เราเก่งเรื่องอยู่คนเดียว มันจะเป็นอุปสรรคไหม
ไม่เลยค่ะ กลับกันเลย มันอาจจะทำให้เรามีความสัมพันธ์ที่แข็งแรงขึ้นด้วยซ้ำนะคะ เพราะเมื่อเรามีความสุขจากข้างในตัวเองได้อยู่แล้วเนี่ย ความสัมพันธ์ที่เราสร้างขึ้น มันจะเป็นการแบ่งปันความสุขค่ะ ไม่ใช่การเข้าไปเพื่อตักตวงหรือพึ่งพาความสุขจากอีกฝ่ายอย่างเดียว เราจะเลือกคบคนที่เข้ากันได้จริง ๆ คนที่มาเสริมกัน ไม่ใช่แค่มาเติมเต็มส่วนที่ขาดไป
ฟังดูเน้นการสร้างฐานที่มั่นคงให้ตัวเองก่อนจริง ๆ นะครับ แต่ก็ยอมรับว่าการเดินทางนี้มันคงไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอไป อาจจะมีบางวันที่รู้สึกเหงาขึ้นมาบ้าง
แน่นอนค่ะ มันเป็นกระบวนการเนอะต้องใช้เวลา อาจจะมีวันที่ความรู้สึกเหงามันแวะมาทักทายบ้าง เป็นเรื่องธรรมดามาก สิ่งสำคัญคือการเรียนรู้ที่จะรับมือกับมัน ดูแลใจตัวเองในวันแบบนั้น เข้าใจว่ามันก็เป็นแค่อารมณ์หนึ่ง เดี๋ยวก็ผ่านไป แล้วเราก็กลับมาอยู่กับตัวเองอย่างสงบได้อีกครั้ง
งั้นสิ่งที่อยากจะย้ำเลยก็คือจำนวนเพื่อนหรือว่าชีวิตโซเชียลที่ดูคึกคักเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่ตัวชี้วัดความสำเร็จ หรือความสุขเสมอไปนะครับ
ใช่เลยค่ะ หัวใจสำคัญจริง ๆ มันอยู่ที่คุณภาพความสัมพันธ์ที่เรามีกับตัวเองมากกว่า เราดูแลตัวเองดีแค่ไหน เราเข้าใจตัวเองมากพอหรือยัง นั่นแหละคือรากฐานของความสุขที่ยั่งยืนจริง ๆ ค่ะ
สรุปแล้วแก่นแท้ของมันก็คือ การที่เราสามารถยิ้มให้ตัวเองได้จริง ๆ เวลาอยู่คนเดียว พอใจแล้วก็เพลิดเพลินกับการใช้เวลาอยู่กับตัวเองได้ รู้สึกภูมิใจในแบบที่เราเป็น ไม่ว่าจะมีใครอยู่ข้างๆ หรือไม่ก็ตาม
ค่ะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามให้ลองกลับไปคิดกันดูเล่น ๆ นะคะว่า ถ้าเราลองให้คำนิยามคำว่าการเชื่อมต่อใหม่ดูบ้าง โดยที่ไม่ต้องยึดติดกับแค่จำนวนคนที่เราคุยด้วย แต่หันมาให้ความสำคัญกับคุณภาพของการเชื่อมต่อนั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นกับคนอื่น หรือแม้กระทั่งการเชื่อมต่อกับตัวเองให้ลึกซึ้งขึ้นกว่าเดิม ประสบการณ์ชีวิตหรือมุมมองที่เรามีต่อโลกรอบตัวเราเนี่ย มันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนได้บ้างคะ